สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวเราจะมายำปลาเค็มกันนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ พริกสดเราก็ซอยแล้วเดี๋ยวเรามาซอยหัวหอมกันนะคะ การหั่นหัวหอมถ้าไม่ถนัดอย่าลอกเลียนแบบนะคะ กลัวนิ้วค่ะ แล้วก็มาปรุงรสกันนะคะ นิ่มใส่ผงนัวซีอิ๊วขาวแล้วก็ น้ำตาลค่ะ ตัดลงไป แล้วก็มาบีบส้มนาวกันนะคะ วันนี้จะใช้มะนาว2ลูกค่ะ หั่นมะนาวนะคะ รสชาติต้องได้ออกเปรี้ยวออกหวานหน่อยๆนึงนะคะ แต่ไม่ต้องหวานมากค่ะ ใส่แค่ปลายช้อนก็พอค่ะ น้ำตาลไม่ต้องเยอะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมคลุกปลาเลยค่ะ ปลานะคะ เอาคลุกกับแป้งทอดกรอบค่ะ ตัวจะได้สวยออกมาสวย ไม่เละนะคะ นี่คือปลาทูเค็มหรือปลาทูมันค่ะ อันนี้เราจะใช้3ตัวนะคะ 3ตัวค่ะ เอาแป้งมาเทใส่ลงไปเลยค่ะ ทาแป้งให้น้องนะคะ การทาแป้งให้น้องนะคะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ เพื่อจะทอดออกมาได้สวยค่ะ ตั้งกระทะค่ะ เทน้ำมันลงในกระทะนะคะ เมื่อใส่น้ำมันแล้วรอให้กระทะร้อนนะคะ รอให้น้ำมันร้อนแล้วค่อยใส่น้องลงไปค่ะ เอาน้องลงมาทอดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ สวยนะคะ คลุกให้ทั่วอย่างนี้ค่ะ เมื่อเห็นว่าข้างล่างมันเหลืองแล้วก็พลิกค่ะ นะคะ เวลาเราพลิกตัวจะสวยมากเลยค่ะ ไม่เละค่ะ สุกแล้วค่ะ ยกขึ้นจากกระทะนะคะ เห็นไหมคะสวยมากค่ะ น้ำมันอย่าทิ้งนะคะ เอาน้ำมันมาเทใส่น้ำจิ้มที่เราทำไว้เมื่อกี้เลยค่ะ คลุกเคล้าน้ำจิ้มนะคะ ให้เครื่องปรุงที่เราใส่ไว้เมื่อกี้นะคะ ให้เข้ากัน เมื่อเสร็จแล้ว เราเอาน้ำจิ้มที่เราได้ที่ใส่มันแล้วมาราดลงบนตัวปลาเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะยำปลาทูมันหรือปลาเค็มนะคะ เป็นไงบ้างคะ น่าทานไหมคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ จิ้มกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ อร่อยค่ะ